พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงครองสิริราชสมบัติกว่า 70 ปี พระองค์ได้ทรงงานหนักเป็นอย่างยิ่งเพื่อประโยชน์สุข ของประชาชนชาวไทย จังหวัดลำพูนได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เยือนจังหวัดลำพูนมากว่า 30 ครั้ง โดยครั้งแรกเมื่อวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2501 เสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่งจากอำเภอเถินจังหวัดลำปาง ถึงเขตจังหวัดลำพูนที่อำเภอลี้ เพื่อทรงเยี่ยมพระสงฆ์นิกรพี่น้องประชาชนชาวอำเภอลี้ อำเภอบ้านโฮ่ง และอำเภอป่าซาง วันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2501 เสด็จพระราชดำเนินมายังพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร ทรงสักการะองค์พระบรมธาตุหริภุญชัย จากนั้นเสด็จไปประทับหน้ามุข ศาลากลางจังหวัดลำพูนแห่งนี้ ทรงเยี่ยมพระสงฆ์นิกร ชาวลำพูนที่มาเฝ้ารับเสด็จอย่างคับคั่ง มากที่สุดเป็นประวัติการ พระราชกรณียกิจที่ทรงเสด็จจังหวัดลำพูน เป็นไปเพื่อช่วยเหลือราษฎรชาวลำพูนอย่างแท้จริงได้แก่ ด้านการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน พระราชทานแนวทางการดำเนินการโครงการที่บ้านผาราช ตำบลนาทราย อำเภอลี้ โครงการอ่างเก็บน้ำ แม่ลี้ ตำบลลี้ อำเภอลี้ โครงการอ่าง เก็บน้ำลุ่มน้ำอ่าว ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซาง และโครงการของมูลนิธิชัยพัฒนา ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง ทรงพระราชทานโครงการต่างๆ ทั้งด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ พัฒนาด้านการเกษตร การส่งเสริมอาชีพ การคมนาคม การสาธารณสุข จนแล้วเสร็จทุกโครงการ อันประกอบด้วยการสร้างฝาย และอ่างเก็บน้ำกว่า 40 แห่ง ด้านการศาสนา ทรงเสด็จพระราชดำเนินสักการะวัดในจังหวัดลำพูนหลายวัด อาทิวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร วัดพระพุทธบาทตากผ้า วัดบ้านปางเป็นต้น ทรงนำพระเจ้าเฟเดริกแห่งประเทศเดนมาร์ก สมเด็จพระราชาธิบดีโบดวงแห่งประเทศเบลเยียม นมัสการพระบรมธาตุหริภุญชัย และทรงประกอบพิธีพระราชทานพระพุทธนวราชบพิตรให้เป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดลำพูน ด้านการศึกษา ทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอป่าซางจากพระราชกรณียกิจ ได้ช่วยเหลือ ให้ราษฎรชาวจังหวัดลำพูนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยเฉพาะโครงการพระดำริต่างๆโดยราษฎรจังหวัดลำพูน รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณซึ่งชาวจังหวัดลำพูนได้น้อมนำพระราชดำริ และดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท มาดำเนินการในพื้นที่จำนวน 115 โครงการ ด้วยวิสัยทัศน์ จังหวัดลำพูน เมืองแห่งความสุขบนความพอเพียง และตั้งใจจะ ดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทตลอดไป ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ หาที่สุดไม่ได้ ข้าพระพุทธเจ้านายวีระชัยผู้เพียงใจ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน